ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับ จากคลิปก่อนที่ผมเคยลงพรีวิวแกะกล่อง แอร์ จีนราคาถูกนะครับ เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์ขนาด 9,500 BTU ยี่ห้อ Hisense นะฮะตัวนี้ราคาไม่แพงนะ ผมได้มา 6,800 นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาติดตั้ง ด้วยตัวเองนะทดลองติดตั้งด้วยตัวเองนะครับผม ก็ไม่ได้เป็นช่างแอร์นะ ก็อยากจะลองติดตั้งเองนะครับตอนนี้ก็เอามาเจาะ รูนะฮะ เพื่อที่จะเอาท่อน้ำยาแอร์ออกทาง ด้านซ้ายนะออกทางด้านซ้ายนะครับ ก็ตอนนี้ เจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเอาตัว ขาเนี่ยไปติดตั้ง ก่อนแล้วก็เอาคอยเย็นเนี่ยไปติดในห้องก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ เอาขามาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับยึดไว้กับตัวหน้าต่างนะซึ่ง ห้องผมเนี่ยนะครับมันถูกสร้างขึ้นมาทีหลัง ไอตัวหน้าต่างเนี่ยมันเป็นหน้าต่างของบ้าน ที่ถูกสร้างมาก่อนนะฮะ ห้องผมมา เข้ามาสร้างเนี่ยมันตรงกับหน้าต่างพอดีนะครับซึ่งหน้าต่างบานนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะฮะผมเอาเหล็กมายึดไว้เพื่อไม่ให้เปิดนะฮะเหล็ก อันยาวๆขาวๆ นะครับเพื่อไม่ให้เปิดหน้าต่างออกมาผมก็เอาตัวคอยเย็นเนี่ยมายึด ไว้ตรงนี้เลยนะตรงหน้าต่างนี้เลยเพราะง่ายดีนะครับไม่ต้องเจาะปูนเอาน็อตยิงยึดเข้าไปเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะฮะ เอาตัวคอยเย็นมาลองใส่ นะฮะลอง ใส่แล้วก็โอเคอยู่ในตำแหน่งที่โอเคนะครับเว้นระยะ สูงจากตัวฝ้าเนี่ยประมาณ20 เซนนะครับเผื่อตอนล้างจะได้ไม่ลำบากนะฮะจะได้ไม่ถอด จะได้ล้างได้สะดวก นะครับส่วนรายละเอียดผมจะไม่ลงละเอียดเนาะเพราะว่าผม ทำคนเดียวนะครับไม่ค่อยคือถ่ายคลิปก็อาจจะไม่สะดวกเนาะเดี๋ยวจะลงไปทีละ step นะครับว่าถึงตรงไหนแล้วนะฮะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นการเดินท่อเดินรางขออภัยเดินรางก่อน นะครับเดินราง เดินรางเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวเดินท่อน้ำยานะครับ
ครับก็มาอัปเดตความคืบหน้าไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ติดตั้งรางเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เจาะรู เอาท่อน้ำยาออกช่องนี้นะครับ มันจะติดปัญหาอยู่ตรงมุมห้องตรงนี้นะฮะมันจะมี มุมเสาจริงๆ ผมซื้อตัวข้อต่องอ90มานะแต่ว่าใส่ไม่ได้นะครับก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวปล่อยมันเราทำติดตั้งใช้เองก็ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากนะครับ ก็ปล่อยให้มัน โล่งๆไปเลยนะไม่ต้องใส่ท่องอ องศาของท่อแอร์มันจะได้ไม่ต้องงอมากนะฮะ เพราะว่าผมไม่มีตัว bender ดัดท่อแอร์ด้วยนะครับมันงอมากๆเดี๋ยวมันจะท่อมันจะบี้เนาะก็เลยปล่อย ว่างๆไว้แบบนี้เลยนะฮะอ่ะ ส่วนตัวท่อแอร์ตัวสายไฟตัวท่อน้ำทิ้งตอนนี้ก็ ติดตั้ง เข้ากับตัวคอยล์เย็นเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยว เดินท่อ ไปตามรางนะฮะคือขั้นตอนต่อไปนะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะ ครับก็มาอัปเดตอีก step หนึ่งนะครับตอนนี้ก็ เดินท่อน้ำยาแอร์ พร้อมท่อน้ำทิ้งและสายไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับออกไปด้านนอก แล้วนะฮะ อันนี้ก็พันท่อเรียบร้อยใส่ในรางนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็ จะเป็นการติด คอยล์ร้อนด้านนอกนะครับติดคอยล์ร้อนด้านนอกนะ ก็ เดี๋ยวผมไปจัดการ ติดคอยล์ร้อนนะครับวันนี้ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าใกล้จะมืดแล้วด้วย นะครับ ก็ ว่าจะทำให้มันเสร็จนะ จะพยายามทำให้มันเสร็จวันนี้นะครับ อันนี้ภายในเสร็จเรียบร้อยนะฮะโอเคเดี๋ยวไปติด คอยล์ร้อนด้านนอก ตอนนี้ก็ ติดตั้งตัวคอยล์ร้อนหรือว่าตัวคอมเพรสเซอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับก็เล่นกันมืดเลยทีเดียวคือที่มันมืดเนี่ยเพราะว่า ตัวรางท่อเนี่ย มาส่งผมตอนเย็นและ 4:30 นะครับ กว่าจะเดินราง ติดตั้งภายในเสร็จ ก็ เกือบ 6 โมงเนาะ ก็เลยมาติดคอมเพรสเซอร์ก็เลยมืดนะครับเนี่ยติดตั้งเสร็จแล้วคอมเพรสเซอร์แล้วก็ ผมทำการ แว็กนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะใช้เวลาแว็กประมาณ20กว่านาที นะครับ ตอนเนี้ยผมก็ แว็กเสร็จเนี่ยผมทิ้งไว้ประมาณ10กว่านาทีแล้วนะ เพื่อดูว่า มันรั่วหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวถอดสายก่อนเกะกะ แป๊บนึง นี่นะฮะเกจ ก็ไม่รั่วเนาะเกจยังอยู่ที่เดิม นะครับ แต่จริงๆการแว็กมันก็ คือแรงดูดมันเป็นแรงดูดเนาะมัน ถามว่าจริงมันเช็ครั่วได้ไหมถ้ามันรั่วเยอะเนี่ย มันก็พอเช็คได้เนาะแต่ว่าถ้ามันรั่วนิดๆมันเช็คไม่ได้เพราะแรงดูดมันไม่เยอะนะครับ มันอันนี้มัน-30เอง จริงเช็ครั่วเราต้องใช้อากาศอัดเข้าไปเนาะพวกไนโตรเจนอะไรพวกนี้นะอัด ไปสัก200 200 300ปอนด์เนาะ ก็ดูว่ามันรั่วหรือเปล่า แต่โอเคแว็กแล้วไม่รั่ว ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเลยผมจะปล่อยน้ำยาเข้าระบบแล้ว นะครับ เอาเลยอันนี้ผมทิ้งไว้ประมาณ10กว่านาทีแล้ว พวกสายไฟอะไรก็เดินเรียบร้อยนะฮะ ผมจะปล่อยทาง ท่อไฮก่อนเนาะ จริงๆมันปล่อยทางท่อโลก่อนก็ได้นะแต่ว่าเอาที่ไปดูมาเขาก็แนะนำให้ปล่อยทางท่อไฮก่อนผมก็ปล่อยเลยนะ ค่อยๆปล่อย ปุ๊บ ค่อยๆปล่อยให้มันไหลออกไป นะครับก็มาดูเกจ มันน่าจะมีอยู่ราวๆ250 PSI ใกล้หมดแล้ว ประมาณนี้นะครับ แรงดันน่าจะอยู่ประมาณนี้เกือบ250 240เนาะ อันนี้อากาศ มัน อยู่ที่อากาศด้วยถ้าอากาศร้อนๆก็น่าจะประมาณ250โอเค เดี๋ยวผมขัน ตัว วาล์วออกให้สุด ทีนี้ก็ขันทางด้านโล อึ๊บ โอเค สุดแล้ว ทั้งสองฝั่ง น้ำยาเข้าไปในระบบแล้ว ทีนี้ ก็ถึง เวลาทดสอบ นะครับต้องไปลองเปิด ข้างในซึ่งเกจผมจะต่อไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยออกมาดูเกจตัวนี้ อยู่ที่ราวๆ200 250นะประมาณนี้ แรงดัน balance นะครับอยู่ที่ราวๆ250 PSI นะฮะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ไม่เป็นไรฝาปิดอยู่ไหนไม่รู้เดี๋ยวค่อยมาปิดไปทดสอบก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเปิดแอร์ในห้อง ก็ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับ ก็คือเปิดทดสอบ เดี๋ยวผมให้ดูอุณหภูมิในห้องก่อนแล้วกัน ตอนนี้ ทั้งภายนอกภายในนะฮะอยู่ที่ 30 องศานะครับ อยู่ที่ 30 องศาเนาะ ก็เดี๋ยวจะทดสอบด้วยว่ามันจะทำความเย็นได้หรือเปล่า นะครับ รีโมทเนาะเปิดเลย มาแล้วตัวเลขอุณหภูมิ 25 องศา ปรับอยู่ 25 องศาเนาะ มี มัน อยู่ในโหมด รีโมทอยู่ในโหมด มองไม่เห็นเนาะ auto เนาะ ได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์ข้างนอกทำงานนะ ยังไงเอ่ย ยังไม่เห็นมีลมเย็นออกมา เริ่มเย็นแล้วเริ่มเย็นแล้ว นะครับเริ่มเย็นแล้วเดี๋ยวยิงวัดอุณหภูมิให้ดู เริ่มมีลมเย็นออกมาแล้วเห็นไหมอุณหภูมิเริ่มลดแล้ว โอเคเดี๋ยวไปดูภายนอกหน่อยไปดูที่คอมเพรสเซอร์หน่อยหนึ่งอันนี้เปิดทิ้งไว้อย่างนี้ นะครับอุณหภูมิห้อง 30 องศานะฮะตอนนี้เวลา สองทุ่มครึ่ง นะครับ เดี๋ยวดูว่ามันจะทำความเย็น 25 องศาตามที่เปิดไว้เนี่ย ใช้เวลานานแค่ไหน นะครับตอนนี้ คอยเย็นมีลมเย็นออกแล้วนะครับ เย็นแล้ว อุณหภูมิ ที่ออกตอนนี้ นะครับ ลมออกมาราวๆ25 องศาเนาะ เอ๊ะทำไมอ๋อมันต้องรอมันสักแป๊บเดี๋ยวมันก็ลดลงเรื่อยๆนะ ประมาณนี้23ทีนี้ไปดูเดี๋ยวไปดูที่ ตัว คอยล์ร้อนหน่อยนึงยังไม่เรียบร้อยนะในห้องยังไม่ได้ปิด ฝา ตัวท่อนะครับเดี๋ยวจะดูก่อนว่ามันเกิดหยดน้ำเกิดอะไรหรือเปล่าบริเวณท่อเนาะ เดี๋ยวไปดูตัว คอยล์ร้อนหน่อยหนึ่ง ก่อนจะไปดูที่ตัว คอยล์ร้อนผมให้ดูการกินไฟนิดนึงก่อน ตัวแอร์สเปคมันน่าจะ700กว่า นะครับ700กว่าวัตต์แต่ตอนเนี้ยมันกินอยู่ประมาณ800มันจะมีไฟแสงสว่างใช้กินอยู่ประมาณ50วัตต์ นะครับแต่เนี้ยแอร์กินอยู่ที่ 800ราวๆ800เลยทีเดียวนะ ราว800 วัตต์นะครับ ซึ่งตามสเปคเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเท่าไหร่ประมาณ700กว่าๆนะครับแต่ตอนนี้กินอยู่ประมาณ800มันอาจกำลังเร่งทำความเย็นอยู่เนาะนะครับเดี๋ยวพอมันเย็นได้ที่แล้วมันอาจจะลดลงเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็กินอยู่ประมาณ800ที่เหลืออีก40 วัตต์เดี๋ยวเป็นไฟแสงสว่างภายในห้องที่ผมเปิดไว้นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูที่ตัวคอยล์ร้อนที่ตัวคอยล์ร้อนได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์ทำงานเต็ม speed เลยนะครับ พัดลมก็ หมุน เต็มที่มีลมร้อนออกนะฮะแรงดัน ทางด้าน low อยู่ที่150นะครับอยู่ที่150ตอนนี้นะ น่าจะปกติแหละ นะครับน้ำยา R32 ก็อยู่ ไม่เกิน150เนาะทางด้าน low นะครับ ก็คิดว่าน่าจะปกติแล้ว ทีนี้สำคัญคือท่อน้ำทิ้ง ตอนนี้ยังไม่มีน้ำไหลออกมาเลย เนี่ยสำคัญตรงนี้แหละ แต่ว่ามันก็องศามันก็เอียงอยู่นะ แต่ตอนนี้น้ำยังไหลมาไม่ถึงนี่เลย นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูมันว่าจะมีน้ำไหลออกมาเปล่า ท่อน้ำทิ้งอยู่นี่นะ ยังไม่มีน้ำหยดมาเลย ส่วนท่อทางด้านโลนี่เย็นเจี๊ยบเลยนะ แปลกอยู่มันเย็นทั้งสองท่อเลยอ่ะเย็นทั้งด้าน ปกติทางท่อนี้มันน่าจะร้อนไหม ท่อเล็กมันน่าจะร้อนนะ หรือว่ามันไม่ร้อน ผมก็ไม่มีข้อมูลเนาะแต่ว่า มันเย็นอ่ะ นะครับท่อเล็กมันเย็นอ่ะ จริงๆมันควรจะร้อนไหม แต่ท่อโลเนี่ยเย็นเจี๊ยบนะฮะ ไม่มีข้อมูลนะ ตรงนี้ ไม่ได้แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นแอร์ มันน่าจะร้อนไหมท่อเล็กมันเป็นท่อ แรงดันสูง มันน่าจะร้อนเนาะ แต่มันไม่ร้อนนะมันเย็น อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลดูแต่น้ำยังไม่ย้อยเลย อ่ะโอเคตรงนี้เดี๋ยวปล่อยทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวปล่อยทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวไปดูอุณหภูมิในห้องดีกว่านะฮะว่ามันจะเย็นไหม แต่ตอนนี้มีลมร้อนออกมาที่ตัว พัดลมเนี่ยก็ถือว่า มันก็ทำงานปกติแหละนะครับ ทีนี้ต้องไปดูความเย็นว่าโอเคไหมเดี๋ยวตัวเกจตัวอะไรผมปล่อยไว้งี้ก่อน นะครับปล่อยไว้งี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาถอด ตอนนี้ผ่านไปประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ1 ชั่วโมง ก็อุณหภูมิในห้องเนี่ยนะอันนี้เป็นมุมหน้าประตูเนาะประตูออกประตูห้องผมเปิดเข้าเปิดออก คือเป็น10 รอบอ่ะคือเดินเข้าเดินออกนะไปข้างนอกไปดูคอยร้อนบ้างไปดูการกินไฟบ้างอะไรบ้างเนาะนี่ความเย็นมันเลยอาจจะมีการออกรั่วไหลไปบ้างเนาะนะครับแต่ตอนเนี้ย อุณหภูมินอก30 องศาอุณหภูมิในห้องอยู่ที่26นะครับ ราวๆ26 องศาเนาะ เดี๋ยวดูจาก นี่ก็ได้ตัวยิงวัดอุณหภูมิยิงลมข้างหลังแอร์ อยู่25 26ประมาณนี้ นะครับ นี่คืออุณหภูมิในห้องเนาะ ประมาณ1 ชั่วโมงนะแอร์เปิด25นะครับ ได้แล้วนะถ้าอุณหภูมิใกล้เคียงแล้วเกือบจะ25 องศาแล้ว นะฮะ ลมแอร์ออกมายิงด้วยตัววัดอุณหภูมินะประมาณ10 องศานะแต่ว่าถ้าเราใช้ตัวเซ็นเซอร์แหย่เข้าไปในช่องลมนี่น่าจะต่ำกว่า10 องศา นะครับ ประมาณนี้เนาะ ประมาณเนี้ย10 องศา9 องศา นะครับ อันนี้คือตัวยิงวัดอุณหภูมิ มันก็จะวัดอาจจะ ความละเอียดในการวัดอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเรา มีตัววัดอุณหภูมิแบบที่มีเซ็นเซอร์แหย่เข้าไปเนี่ยมันอาจจะเย็นต่ำกว่านี้นะครับ ก็โอเคนะ น้ำ ไม่มีรั่วไม่มีหยดในห้องนะ น้ำที่ท่อน้ำทิ้งก็ไหลแล้วนะครับเวลาสักแป๊บหนึ่งมันก็ไหลลงไปแล้วโอเคอยู่ อันนี้เดี๋ยวรอปิดท่อ ยังไม่ได้ปิดก็จะมีแค่ตรงเนี้ยนะครับที่ขี้เหร่หน่อยนึง นะฮะอันเนี้ยขี้เหร่หน่อยนึง นะครับเนื่องจากว่า ไอตัวข้องอมันใส่ไม่ได้มันไปติดตรงเนี้ยเป็นเสาเนี่ยนะครับ ตอนแรกผมว่าจะตัดมันบากมันออกเพื่อที่จะใส่ข้องอแต่ว่า คือมันอยู่มุมด้วยมันบากลำบากแล้วก็ฝุ่นก็เลยเอาแบบนี้แหละมันในห้องเราเองนะ ทำใช้เองก็ ไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะครับเพิ่งติดตั้งเป็นตัวแรก นะ ติดตั้งเป็นตัวแรกนะครับติดตั้งใช้เองก็เอามันแค่นี้แหละนะครับ แค่นี้ก็ถือว่า โหเอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะครับ ก็ คือทำคนเดียว ใช้เวลา วันหนึ่งไม่เสร็จอะพูดง่ายๆนะครับ วันหนึ่งไม่เสร็จ ถ้าทำเนี่ยต้องถ้ามีเพื่อนช่วยสักคนหนึ่งก็โอเคนะ ก็ เราไม่ใช่มืออาชีพอะนะครับถ้าช่างแอร์มืออาชีพ2ชั่วโมง ทำ2คน2ชั่วโมง3ชั่วโมงก็น่าจะเสร็จเนาะ ถ้าทำคนเดียวเนี่ยแล้วเราไม่ใช่มืออาชีพไม่มีประสบการณ์เนี่ยผมบอกได้เลยว่า มัน คืองานมันช้านะครับเราไม่มีประสบการณ์งานมันช้าแต่ก็โอเคสำเร็จนะสามารถทำจนสำเร็จได้แอร์เย็นปกตินะครับ ก็ที่เหลือก็ คงเป็นเรื่องของ มันจะรั่วหรือไม่รั่วอีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่ว่าเท่าที่ test เบื้องต้น ด้วยการ vac แล้วทิ้งไว้ก็คือมันไม่รั่วด้วยการ vac แต่ว่า พอแรงดันพอ vac เนี่ยมันเป็นดูดสูญญากาศแต่ว่าแรงดันเนี่ยน้ำยาแอร์อยู่ที่ทางด้าน pressure ทางด้าน high เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ300กว่าๆถึง400นะน้ำยา R32 นะครับแรงดัน balance อยู่ที่ประมาณ250ถึง270ก็แรงดันค่อนข้างสูงนะครับก็มีโอกาสรั่วได้ นะทีนี้เดี๋ยวต้องลองดูใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วก็อายุการใช้งานของแอร์นะครับว่า มันจะมีอายุการใช้งานได้นานแค่ไหนนะครับแอร์แบรนด์จีนเนาะราคาถูกนะครับราคาถูก โค้ดส่วนลดแล้วก็ 6,000 กว่าบาท นะครับก็ต้องรอดูกันไปนะสำหรับผมก็ สัก2ปีก็รับประกัน2ปีนะครับ ก็ สัก2ปี พังก็ถือว่าโอเคอยู่นะถือว่า พอได้อยู่แต่ว่าคาดหวังไว้ว่า มันน่าจะได้นานกว่านี้นะครับน่าจะได้นานกว่านี้ อันนี้คือว่าการคาดหวังก็เดี๋ยวต้องรอดูกันไปนะครับประมาณนี้นะในห้อง ครับ โอเคก็ด้านนอกก็คงไม่มีอะไรนะคอยร้อนผม ถอดเกจถอดอะไร ออกหมดแล้วนะครับ ตัวคอมเพรสเซอร์ทำงานดังหน่อยนึง ในตอนแรกนะมีเสียงค่อนข้างดัง เลยทีเดียวนะฮะ แต่ตอนนี้เงียบแล้วนะครับเพราะอุณหภูมิในห้องเริ่มได้ตอนนี้ไม่มีเสียงแล้ว ในตอนแรกเนี่ยอยู่ในห้องเนี่ยจะได้ยินเลยเพราะว่าคอมเพรสเซอร์มันอยู่ตรงนี้ข้างหลังกำแพงนี้นะครับก็อยู่ในห้องก็จะได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์ดังเข้ามาหน่อยๆแต่ตอนนี้เงียบแล้วไม่มีแล้ว นะครับเพราะว่าอุณหภูมิ มันเริ่มได้เป็นอินเวอร์เตอร์ระบบอินเวอร์เตอร์เนาะคอมเพรสเซอร์ก็ทำงาน ทำรอบเบาลงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการติดตั้ง แอร์ด้วยตัวเองนะครับผมไม่ใช่ช่างแอร์นะฮะไม่ใช่ช่างแอร์แล้วก็ไม่ใช่ช่างแอร์ในตำนานด้วยแต่ของผมก็ไม่เล็กนะครับ ว่าไปนั่นอ่ะ ก็ไม่ใช่ช่างแอร์อาจจะ ขั้นตอนในการติดตั้งอาจจะ ไม่ ผิดพลาดไปบ้างนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ ลองดูเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ว่ามันควรจะยังไงอะไรเนาะคือ ไม่มีประสบการณ์ในการติดตั้งแล้วก็ไม่ใช่ช่างแอร์นะครับ ก็อาศัยศึกษาใน YouTube ในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ซื้อมาลองติดตั้ง ก็ตอนนี้ทุลักทุเลกว่าจะเสร็จ นะครับ แต่ว่าก็ทำตามตำรา นะฮะแว็กน้ำยา นู่นนี่นั่นนะครับ การเอียงท่อนะเอียงตัวแอร์นะครับ ท่อน้ำทิ้งอยู่ทางด้านนี้ ตัว คอยล์เย็นก็เอียงลงมาฝั่งนี้หน่อยหนึ่งเพื่อให้น้ำมันไหลจากรางไปลงท่อก็ทำตาม ขั้นตอนที่ไปได้ศึกษามาจากอินเทอร์เน็ตจาก YouTube นะน้ำก็โอเคไหล ในนี้ก็ไม่มีน้ำหยดก็ถือว่าโอเคแล้ว นะครับ ก็คลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยเพื่อนๆ ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ว่ามีข้อมูล อัปเดตยังไง มันเสียมันมีปัญหามันอะไรเดี๋ยวจะมาลงคลิปอัปเดต ให้เพื่อนๆได้ทราบไปอีกทีหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ